สวัสดีครับเฮฮาอีสานครับมื้อนี้อยู่กันอีกคือเก่าครับ พานเป๋ครับมื้อนี้
ดินกัน
ได้ไก่มาสู่กันกินครับ
ไก่กับเปิดซุ่มเขาดอกไก่ตีเขา
ต้มไก่
บุกูว่า
ใส่ใบขาบอนครับ
ได้บุกูยันถูกน้อย ก้นนี่หาหารได้มึง โอ้ยกูเบิดบางอยู่เด้อบัดนี้โลละ2,000นะเสียบนนอกไปกินแมง3 เดือน
โอ้ยไก่ยังจะขายแค่แต่โล2,000
ไก่ตีเขาเนาะ
จักแล้วค่ะถือไก่ตี
เขาก็บ่อยู่ไปเปิดซุ่ม
เขาก็บ่อยู่เปิดซุ่มเอาพะน่ะ
ตัวบอกว่าไม่ได้กินมันเลย ตายแล้วกู
โอ้
กูยัน
หมันแท้ได้ฮอดสัตว์สี่เท่าก็ได้ได้สัตว์สองเท่าก็ได้
มันแม่นยังล่ะนี่โอ้ยพี่น้องจ้าเบิ่งพุ่นน่ะ
ใครละพันกุ้งไปเอามานี่
น้ำท่วมหูมื้อเช้าแม่
ปาด
เปลินกัน
พานเปียขึ้นไปเบิ่งมื้อเช้านี่น้ำท่วมหูฝนตกแห้งไปบ้านโคกแม่
ลิ้นกันลิ้นกันเนี่ย
พุ่นน่ะ
เลี้ยงหุยเลยว่ะ
เรียน4คูณ100มันได้3ตัว
นั่นนี่อีกหลายนั่นถ้าเขายางยิงตอนแรกโอ้ย
โอ้ยมันออกมามันเรียนเลยตัวเรียนคิดเรียนคิด
โอ้ไก่
ควรเขาตามคือเขาเดี๋ยวมันก็ไปย่างเดี๋ยวมันก็ไปนั่งแบะ
ก็หยาบบ่ครับ
หึ
ก็หยาบบ่ไก่
ย่านอยู่
มัน4คูณ
เอ๊ะตัวไก่มันตะหยาบคักไหมเบิ่งทางพุ่นน่ะ
ไก่ใหญ่หรอวะ
จักสิไก่ใหญ่ให้ถือไก่ตีเขาเด้อบ่ฮู้เด้อหม่องนี่
ตกก็ตกเกินฝนมึงจะให้ก็ได้กูได้เฮ็ดเวียกบ่มีโควิดดอก
เนี่ยปลูกแกงนี่หรอ
เดี๋ยวเราเอามาตำพริกกันครับ
สี่ศอกแล้ว
แต่ทั้ง
ฮะ
ปัดแล้ว
สัตว์สี่เท่าได้ทั้งสัตว์สองเท่าครับมื้อนี้
เจ้าหนึ่งไปแล้วอ่ะฮะเผ็ดเผ็ด
เอาเกียร์มาในเกียร์
ครับพริกเค็ดยังนี่พันเป๋พริกแกงเฮ็ดเปียกอะไรนี่
พริกแกงครับ
แกง
ใส่ต้มคือใส่พริกแกง
ใส่ต้ม
ใส่
ไก่ใส่ถั่วใส่หยังได้ไอ้พริกแกงตัวเดียวกันหมดตัวนี้สูตร
มันนี่เฮ็ดไปแน่ไก่นี่
สูตรดั้งเดิม
เฮ็ดยังกินไก่นี่
กระดูกกระสิต้มพวกหนังพวกนี้ไว้กระเทียดแล้วอ่ะ
กระเทียดไปไหนอีกระเทียด
นี่
กระติดคือไฮโลนี่ติ
กระเทียดคือไฮโลน่ะ
โอ้
เอามันประมาณนั้นเลย
ไปเลยเป๊ะ
ฮะ
เอาใส่อย่างนั้นมาเลยกระติดนั่น
เออเดี๋ยวเอาไป
บ่ต้องไปเลี้ยวดอก
มันไม่มีฝาต้องเอาหมอกระเทียดเอาบุรี
กินได้คนละ3คำตอนละมันหยาบ
พริกแกงนี่
นอนไปเด้ไปคว้าหนู
ต่อมาตำให้คักไปได้อมื้อนี้
<laughs>
คว้าหนูไปบอกคนอยากตกก็ต้องเฮ็ดแมงดอกเวียกกันนี่ห้องมึงจังซี่
อ่ะข่อยกินสองสามปีมาข่อยสิเริ่มนี่แล้วเด้
เนี่ย
เริ่มนั่งแล้วเด้นี่
โอ้
ขาบ่อยากย่างแล้วเด้นี่
โอ้เขียนอีโมไก่คักว่ะ
ไปเด้อกุ้ง
ไหนนิดอยู่จังเลย
อู้ถ้าคุณเฮ็ดเขียดอีม่วงนะครับพันกุ้งพันกุ้งไปกี่ม่วงมาจากไหนพันกุ้ง
โอ้ยไปไต่เมื่อคืนนี่
จับเขาบืดบ่อยากเอาลงไปนี่
ไปอะ
มาอยู่นี่บ่อึดบ่อยากกับเขา
ไปเอาอยู่หลังบ้านเจ้าของอะเบิดทั้งเขียดโม่ทั้งหนู ถึงปลาดุกปุ่นปลาดุกท่านได้ลาบด้วยปุ่น
ไป
คู่ดำปุ่น
ไปซื้อมา
ไทยปลาดุกไง
ไปซื้อมาจากไหน
ว่านแหแล้วเนาะเซียน
ปลากำสองมือขึ้นนะจำแขนพี่เนาะ
งูหลามอ่ะ
ลิ้นการนี่
ไอ้ข้าก็งูหลามหมดเลย ตบใส่กันเอาไปค้ำเห็นเนาะบักเงียนว่าพันไว้แล้วมันบ่พันดี
กูว่า
ไปก็ตบใส่กัน จับสองมือมาขวดใส่กันก็ตอดเอามือซะมือบ้านเนี่ย
อีไรโพดเนาะ
เบิ่งตามันนะเบิ่งตามันนะหน่อย มันบอดจะบอดตามัน
กระทะไว้บวชจังไดจะว่า บักแม่ไข่เป่งๆนะ
ไก่กระเทียดครับกำลังเคยยินแล้วลองติดตามครับไก่กระเทียดแบบไหนมื้อนี้
พันปีแซ่บครับแซ่บ
งงมันเป็นแต่นี่หรอกมัน
ตำพริกแกงนี่จริงจังนะตาจริงจังเลยว่ะ
ต้องเล่งไปวันนี้ จำเขาเบาตาต้องเล่งไปเขามาปั๊บลบปั๊บ นี่กูจริงมึง
โอ้ผ่านปี หนูไหม
ขัดงาม
เอาคุณไปเลยว่ะ
เบิ่งเพียเบิ่งตัวเดียวเป็นแต่น่ากินเลยเนาะ
หนังหนาเนาะมันเต็มท้องเลยว่ะไม่
หนูก็ได้ มันก็พันปีเนี่ย
ปลาก็ได้เองว่ะปลามือวัน
บ่ได้แต่คน
ไม่ได้จะคน
บ่ได้แต่คน
บาปนี่บาปตัว
แม่นบอก
อยู่ตรงนรก ตัวนิ้วเขาก็บ่ให้ปีนเพราะว่าน้ำมันหลุยแล้วเขา ต้องเอาไป ขึงตากแดดไว้4 ปี
โอ้ยการเฮ็ดงานกัน
เอามันจะใครตัวนี้ไอ้นั่น
ซุ้มบาปนะ
ไม่หนูบ่ใครหรอกเว้น
นี่บ่แม่นเอ้มันจะไอ้นี่ตัวนี้
เนาะกูบ่แต่กูกินน้ำแท้บาปหนูไข่
เพี้ย
กูตายแล้ว
มันก็จะออกลูก
ตายกูเบิดแห้งตามพริกแกงด้วยหนูไข่
ทั้งไก่ทั้งหนูครับ
เอาเห็นมันคือใครเนาะก็บอกไปตัวคนเฮา
หนูไข่มาทันมาพันปีว่าหนูไข่
บอกผิด
โอ้ลูกเดีย
เออหนูกำลังที่นี่
ไปเรื่อยๆครับมานี่
คือรถไฟองค์ครับ น้อยข้างนอกสิ
โอเซ เป็นไงสอน
ไปครับเขามาทางหมอต้มมันครับบัดนี้
เกลือจักหน่อย
เกียร์ปันใน โทษทัดไป
ฉันบางไม้ไผ่ใช้บางไม้ไผ่เลยเดี๋ยวนี้
แป้ง
โอ้ยต้มแบบคือจังอยู่ป่านี่เนาะใส่บางไม้ไผ่หอมกรุบพุ่นเลย หลามไก่โอ้แซ่บเดีย
จาน
หมอต้มข้าวข้างนะครับ
โอ้ยมีแห้งอาบน้ำเด้อ
ฮะ
มีแห้ง
ปลาดุกอันพุ่มพวงมาส่งที่พันกุ้งปลาดุกเนี่ย
ว้ายบอกแม่
กันอาบน้ำมีแห้งไปบ้านปลาเมียเด้อ
พันเปียไปลงคว้างวันปลาดุกตอดจมสิเป็นไอ้ตายนั่น
กันอาบน้ำมีแห้งไปบ้านปลาเมียโลด
พันปีปานันบ่พันปีนี่วะ
โอ้ยสองมือเดียวกันสองตัวหมดแล้วเนาะ คิดเบิ่งเลย
ล้างไปนี่
ตั้งแล้ว
เฉียดพี่น้องพุ่นน่ะเฉียดพุ่นน่ะเฉียดเฉียดบ่อึดแต่ได้กิน
ปาดคือยีดังแท้
เป็นตาได้ลูกได้เมียอยู่แบบนี้
ฮะ คือยีดังแท้พันปีนี่มียังไรกินอะไรยังเถอะ
พันปี
มีแต่แนวกิน
ท่านเดี๋ยวเอาดอกมาอ่างอยู่
เดี๋ยวแล้วครับวันนี้
โอ้ไฟกำลังกาเลย
อันนี้เขาจะต้มครับนี่ต้มสมใส่ใบครับวันครับ
ต้ม สมซิ
อันกระเทียดนี่เฮ็ดแบบไหนพันปีเตียดนี่แบบไหนเตียดนี่
มันบอกว่าถือดอกไอ้มันเป็นสูตรเดี๋ยวค่อยเบิ่งเอา
เดี๋ยวค่อยเบิ่ง ติดตามชมเอา
มันบอกว่าถือของมูนี่
เฮ็ดสูตรมันเถอะ
มันเป็นสูตร ถ้าเขาไปใส่ทัพพี่ใส่หยังนี่คนๆเอามันเท้าน่ะนะ
โอ้
เขาเขย่าเขย่าแบบคือเขย่าไฮโลนี่แหละ
นี่ท่านดอกเตี้ย
ค่อยเบิ่งเอา
หากินมันปะนี่เอาเมียซะเฮ้ย
10 โลแม่หนูน้ำท่วมมื้อเช้านี่แม่
ว่ามีผู้ใดมาเอานี่แล้ว
เอาเมียซะมาหากินมันปะนี่
อันนี้มีผู้ใดเอามาเอาเนาะ
10 โลอีหลีได้มื้อเช้าหนูน้ำท่วม
ยังย่าง10 โล
หนูอีหลีนี่แหละ10 โลหนูหมู่นี่แหละ 10 โลนี่หนู
เดี๋ยวเปิดให้ดูกัน
แม่นบ่
โตเป็นๆนี่แหละ
มันใจวะ
ยังเดี๋ยวนี้
อันแนวเดียวนี่ละอันที่ได้มาน่ะนะ
ปาดโธ่
มือเช้านี่ล้วนๆเลยนี่ ว่าน่ะ
หนูใส่ถุง
เออน่ะ บ่แม่นหนูซิ่งเด้นั่น
เอาเมียซะเฮ้ยหากินมันปะนี่เฮ้ย
ต้องเอาดอกอยู่ผู้เดียวก็หากินได้
ฝากติดตามมันเด้อครับพันปีครับมันนี่นี่ห้าอีสานครับ
ท่านทางหลังอยู่นั่น
เออพี่เนาะ
พี่เดี๋ยวพ่อไปจะเอา
ไม่ฮ้อนปานนั้นบ่
โอ้ยหัวหรอ โคตรออกหัวมึง
ปรุงเครื่องยังไง
ถึงแล้ว
อันนี้น้ำอย่างคือแดง
กันผู้ใดว่าบ่แซ่บปรึกษาหมอด่วน ปรึกษาแพทย์
เรียนในนี่เหรอพี่
เอาได้ทีนี้
รสชาติได้แล้วย่านแจ่มบ่ทันเปื่อยว่ะ
เล็กน้อยครับเล็กน้อย
รอเปื่อย
เดี๋ยวใส่เกลือ ใส่ชูรสครับปลานอ
ท่านอุ่นเขาอยู่เดี๋ยวมันอุ่นเขาให้ ได้ละหมดแดง
โอ้ไฟดีครับวะกล้าดีครับ
เนี่ยทำได้ตัว นี่ละเขาเอิ้นของแท้ พลังงานแสงอาทิตย์ อันนี้เพื่อ
กินหน่อยกินหน่อย
พริกหอม
มันเสียไปส่งไม่ต้องเดี๋ยว
เฮ็ดให้มันหอมส่วนอยาก
ที่จอดแล้วกันนะ
พริกไอ้นั่นจะใส่ละพริก มันเกิดอีกหน่อยบ้างมันเดี๋ยวมันมีอะไรทานมันแห้ง ทานแห้งใส่น้ำมันพืชจะ สักที่นึงเดี๋ยว
นี่ตัวรู้เอ็กซ์ยูนครับ เมื่อวานก็มาให้ที่นี้ แบกเป็นแบกขาว่าผิด เดี๋ยว
คิ้วกลุ่มไปเลยว่า <coughs> โอ้ย
คิวหรือหอมคิวหรือหอม
หอม
ขาดตมไม่ได้
อย่ามาคิวไหม หอมตัวของมือ ใส่ลงไป ใส่ให้หมด
ระวังน้ำแห้งเด้อหมอต้มเดือดแบบป้าเปื่อยเด้อ
เออ
เทใส่เหลาหน่อยแน่
เดี๋ยวเอาล้อน้ำนี่ออกก่อน เอาน้ำเข้าออกก่อนน้ำแรก ไฟแห้ง หอมมาถึงหอมมา
หอมเหรอ
หอมแล้วเริ่มหอมแล้ว พอเขาเสียจังที่แล้วปุ๊บรอมันแห้งจังหน่อย
หาไต
เอาน้ำใส่จังหน่อยปุ๊บฝาหม้อปิดหรือฝายังปิดให้มันมีชิด
นี่
มันเกิดไอ้น้ำเดี๋ยวแต่นี่
เนาะ
เขาเนื้อเขายังเฮ็ดให้เนื้อมันซุย ไก่เถ่าๆปานใดกับเนื้อนี่ล้วน
เปื่อย
เปื่อยออกจากกระดูกเลย เดี๋ยว จะเบิ่งพวกเนื้อเหนียวๆจังซี่
เงี้ยบ่ เฮ็ดยังเฮ็ดจะเป็ดอย่างเดียวเฮ็ดเป็ดได้บ่เฮ็ดไก่อย่างเดียวติ
เขา เฮ็ดเป็ดก็ได้
เฮ็ดเนี่ยพวกยังที่ได้บ่
ได้หมดเนื้อนี่มัน
อย่าใส่น้ำตาลเด้อ
<laughs> บ่
เอาน้ำผสมบ่
ไอ
เอาน้ำผสมบ่
คือยังเขาอบไอแรงดันไอ้น้ำอ่ะ
อ๋อ
พวกมันนี่มันจะเนื้อมันไอ แรงดันไอ้น้ำพวกควันพวกไอมันเนี่ย เขาทุกซอกทุกมุมเลย ทุกหนังทุกอนูของมันน่ะ ของมันเนี่ย
เดี๋ยวเขาเอาที่ไปโดนบันไดไปนี่จะค่อยปิดฟ้า
บ่โดนเดี๋ยวรอให้มันหายข้าวกันน้ำแรก ใส่ให้เข้มไว้พวกมันนี่กินน้ำปลากรุบรส เพราะว่าน้ำเติมที่หลัง นี่ก็ใส่ไว้ ไม่ต้องเยอะจะ ครึ่งช้อนชา ใส่หลายมันเลี่ยน ไปเฮ็ดงานมัน นี่เลยตัว กินน้ำมาแซ่บสุดหลัง หอมยังหนึ่งหอมยัง
หอมแล้วหอมจะโดนแล้ว
หอมบอกเราก็ได้
พกไปทับเดี๋ยว
เดี๋ยว ฮะ
พกไปทับ
เดี๋ยวเราใส่น้ำก่อน
บ่อยมาทั้งเนาะกูกินมันไปเลย
ยังมา ตกมือนี่
อันนี้มันจะง่ายกว่าไอ้ ใต้น้ำอยู่
ง่ายกว่า นะครับเบิ้ง
คล้ายๆกันแหละเข้าใจนะ
เดี๋ยวสิยกนิ้วโป้มือผมตัว
เอียงห่อน
มันห่อน
โอ้มาคุยหาที่แตกยังว่าห่อน
<laughs> เบิ่งไว้จะมันแห้ง ตอนนี้ไอ้น้ำมันก็ไป
โอ้หม้อต้มไก่แห้งก้อนนี่
ก็ว่าต้มไก่
ไม่ว่ามันเสียแล้วตีไอ้นั่น เป็นไงเมื่อกี้นี่มันเหนียวว่าไอ้เอ็ดน้องเอามาตักกินไปก่อนดู ไว้จานนี่นั่นหมดเลย มันคนเนี่ยสอนก็ได้โอ้ยติดนั่นมันก็เผ็ดสุดเนาะ ตอนเจ้ามันติด
โอ้มันสิแห้งแล้ว
เอาวะกาท่าน
พอแล้วบ่เฮ้ย
ไก่มันไก่
มันว่าเข่าเท่าไรหรอก
มึงมาแม่นเจ๊ มึงเหรอ
โอ้ยแมงแห้งหมดเลย
เดี๋ยวผักชีมาใส่ตบท้ายค่อยหอม จะใส่ผักชี หรือใส่ ใบ กะเพราก็ได้ แล้วแต่คนมัก
ปกติใส่หยัง
ใส่ใบหยังมาดีใส่ผักชี มันจะหอมแบบไปคนละอย่างแบบ
แม่นแนววะล่ะ
มันจะหอมแบบคนละอย่างเลยเด้ของมันนี่
เข้ามันไปเพราะกับข้าวเหรอ
กะเพรามันก็ออกกะเพรามันคือว่า
ใส่ต้นหอมแหละ
เขาเคยกินผัดเผ็ดหลายแล้วแม่นบ่ แต่ผักชีนี่มันจะ ชูกินของมันต่างหากดอกกินก็ไอ้พวกมันนี่ กินแล้วกินหอมแบบบ่เคยนี่ดอก ร้านอาหารก็บ่มีกินเลย เพราะว่าพริกแกงตำเอง
ตั้งหนักว่าดิ
ประมาณเลย
เอาละครับต้มไก่ห้องทำการแล้วครับ
เครื่องท่านปรุงเลยนี่
ปรุงแล้วปรุงแล้วปรุงแล้ว
เนี่ยปรุงแล้ว
นาวะ
ปรุงแล้ว
ได้นะ
มึงนาววะ
บ่ พอดีแล้ว
สมเลย
สมแล้ว
เกี๊ยววะเนี่ยเกี๊ยว
โอ้หอมว่ะ
หอมหอมหอม
เจ้าใส่
เอาไปพุ่นเลยพุ่นเลยพุ่นเลยไม่ต้องห่วงเฮากินเลยกินเลยตัวกินเลย
พอ
ไม่ต้องห่วงเฮา
บ่ต้องเบ้า
เอาเลยเอาเลยเลย
ไปยัง
มันต้องมาซิมเอง
โอ้
บ่ต้องเบาเลยเลี้ยงนี่ ถ้าว่าแซ่บมันก็ดีหมด
แซ่บโอ้เฉพาะหัวกุลัน บักนี่มึงอยู่นู่นกู
5 บาทบัดเลยว่าหันเทียเดียวเลยว่าหัน
ผมกูขึ้นล้นผมกูขึ้นล้น
บุกุ้งมันใส่หลายหมู
กูอยู่นู่นกูนี่
5 บาทบัดเลยว่าหัน5 บาทหรือ10 บาทแม่หัน
6 7 บาทเลย
มาเด้อครับพี่น้องครับ
เอา
ว่าเลยครับต้มไก่เฮา
ซิมไปก่อนดูเอาจบดู
ค่อยใจกู
ปรุงก็ลองมาตักดู
บักหนึ่งเบิ้ง
เฮ็ดสองอย่างติดตัวนี้
ใส่น้ำด้วยนั่นถ้าว่าเค็มโอเคเลยเอาชิม
แต่ว่าเข้มใส่ได้มั้ย
เป็นยังไงเนี่ยนี่พิษสุกไว้แท้
มันบ่ต้องโดนบ่มีหยาบ
พอ
แม่นบ่
พอแล้วว่ะ เฮ้ยท่านได้ปรุงเครื่องท่านหยังคือพอไว้เสียเอาให้พันหนึ่งแล้วนี่เด้อ
ในเบิ่ง
จากว่าบ่ฮู้ข้าวฮู้
ให้พันหนึ่งแล้วชิมดู ตักให้เรากินเบิ่งเนี่ย
ต้มไก่มัน ผมเดี๋ยวยัง โอ้เขาจะไปหาตัด อีตูไทยตัด
แต่พอดีตูไทยไปขายตลาด
เอาเนี่ยแหม่กินเนี่ยค่อยแซ่บค่อยยังหู้
พอไป
ไปไหนพอบ่ ถ้าว่าเค็มใส่ได้เด้
โอเคโอเค
ต้มไก่ของเขา
ข้าวป่ะเฮ้ย
อีตูไทยกับ
โอเค
อีกคำหนึ่ง
คล้องจาก
บ่ต้อง
ลองมึง
ใส่น้ำ
เนี่ย
โอ้ยหลายครั้ง
มาครับแซ่บกันครับพี่น้องครับ
ตั้งใจ
นั่นใต้เบาะใต้เบาะใต้เบาะสีแดงใต้เบาะ
แต่บอลแล้วมึงจะเปียก
เออสีแดงใต้เบาะ
แต่บอลแล้วเปียกมันบ่า
ตัดปากกางนี้แหละครับครับครับ
มาครับพี่น้องครับกินกันครับแซ่บๆเลยมันเนี่ย
โตขึ้นแล้วพี่น้องครับ
โอ้ยลืมทุบหักผักชีใส่ โอ้ย
โอ้ยแก้วแม่แก้วยังคือผงขับผงแน่นะมันแก้ว
เขาเอาน้ำปลาแน่ไม่ได้รักน้ำปลาอีก เอาน้ำปลาใส่เอาน้ำน่ะใส่เอาน้ำต้มน่ะใส่กุ้งเออนั่นล่ะโอ้ยสุดยอดพ่อมันนี่ว้าว
ปลากุ้งมันกินข้าว
ไก่เหนียวแล้วมึงด้วย
หุงเขามาเนี่ย
นี่วะ
เขาใส่ว่า
อันนี้ยังนี่
แซ่บแค่อันนี้
นะครับ
เลยวะ
แต่ปีไก่ปลาลองนี่มึงไอ้มัน
แซ่บๆน้ำกันเลยครับมื้อนี้ครับมาเด้อครับเรากินข้าวน้ำกันกับใบเขา
กินก่อนนะ
เขาเที่ยงกันได้เที่ยงที่บ่าย 3แล้วเขาเที่ยง
ก็ขวหนูแล้วก็เลี้ยว
มาเถอะ
ไปถ้าได้กินข้าวเช้านี่หิวอย่างดีเด้อเนี่ย
ว้าขวดหนูบักแซ่บบ่
ก็หิวสั่นดกๆมาก
ได้แล้วคน